ครับ มาต่อที่ข้อ สี่จุดหนึ่ง นะครับ เขาบอกว่าให้พอร์ต C บิต สอง อ่านค่าจากปุ่มนะครับ แล้วก็ให้ เซเว่น segment หนึ่ง digit แสดงรหัสนิสิตตัวสุดท้ายนะครับ อ่า แล้วก็มาดูโค้ดกันนะครับ เริ่มแรกเราจะ init switch ก่อน ให้เป็น ดี ดี อาร์ สี่ แล้วก็กำหนด input switch ให้ return pin C ตำแหน่ง สอง แล้วก็ init แอล อี ดี ให้เป็น ดี ดี อาร์ บี กับ ดี ดี อาร์ เอ นะครับ แล้วก็ port output port ของ แอล อี ดี อะครับ ออกที่ port A แล้วก็ตัว เซเว่น segment จะออกที่ port B นะครับ โอเค แล้วก็เริ่มแรกเราเราก็จะ init switch ประกาศตัวแปรแล้วก็ init แอล อี ดี นะครับ แล้วก็มาดูที่ loop y y หนึ่ง อันนี้ก็คือมันจะวนไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีการกดสวิตช์เมื่อไหร่เอ่อตัว แอล อี ดี จะดับนะครับ แล้วแต่ค่า เซเว่น segment รหัสนิสิตตัวท้ายเลขหนึ่งของผมก็จะแสดงอยู่นะครับ โอเค เรามาดูกันที่วงจรนะครับ โอเค เมื่ออันนี้คือแสดงรหัสนิสิตตัวท้ายของผมเลขหนึ่งนะครับ แล้วก็ แอล อี ดี จะติดด้านหลัง เรากำหนดให้เป็นบิตที่สองนะครับ โอเค ถ้าเรากดสวิตช์ แอล อี ดี จะดับปึ๊บ ดับ แล้วก็ติดเหมือนเดิม ดับติดเหมือนเดิม ประมาณนี้ครับ เรากดสวิตช์บิตที่สองครับ โอเค ก็ก็จะประมาณนี้ครับ วงจร